ครับมาลุ้นกันต่อนะครับ ชิบะจะไปที่ห้าสิบแล้วครับห้าสิบแล้วครับห้าสิบแล้วครับ ชิบะอินุครับขึ้น ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัวห้าสิบแล้วครับห้าสิบแล้ว ยินดีกับสมาชิกเรานะครับใครที่ลุ้นให้ถึงห้าสิบครับตอนนี้จะไปที่ หกสิบไหมครับลุ้นกันต่อนะครับลุ้นกันต่อ ห้าสิบแล้วครับ ใครที่ ขายหมูไปก่อนก็คงจะ เสียใจนะครับเพราะว่ากำลัง ลุ้นขึ้นไปที่หลัก หก หกนะครับตอนนี้ ผ่านหลักห้า ห้าไปแล้วครับเราลุ้นไปที่หลักหกนะครับยินดีกับสมาชิกของเรานะครับ ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับคริปโตอุดรพารวยนะครับ มารายงานสถานการณ์ชิบะอินุครับ ห้าศูนย์ สามสี่ครับสามสอง สองเก้าครับลุ้นกันครับลุ้นกันครับสนุกสนานครับสวัสดีครับ เป็นอีกวันหนึ่งที่สนุกสนานสำหรับสมาชิก เรานะครับได้ลุ้นกันครับลุ้นชิบะอินุนะครับ ใครที่ยังไม่มี ตลาด ซื้อเหรียญก็ ดูที่ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวจะวางให้นะครับ สำหรับ Binance นะครับ Binance <coughs> อ้าวห้าสิบเอ็ดหรือเปล่าครับห้าสิบเอ็ดแล้วครับห้าสิบเอ็ดแล้วครับ ชัยโยแล้วครับชัยโยแล้วห้าสิบเอ็ดครับห้าสิบเอ็ด ลุ้นกันต่อครับลุ้นต่อจะไปที่ ห้าสองหรือเปล่าครับ อ่าลุ้นกันต่อนะครับลุ้นกันต่อที่กราฟ อ่าหนึ่งชั่วโมงครับดูกราฟหนึ่งชั่วโมงนะครับนี่เดี๋ยวไปไปลุ้นที่กราฟหนึ่งนาทีนะครับ กราฟหนึ่งนาทีจะเป็นยังไงนะครับ กราฟหนึ่งนาทีครับ ครับชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับคริปโตอุดรพารวยนะครับพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ
ไปที่ห้าสิบเอ็ดแล้วครับห้าสิบเอ็ดแล้ว